ที่ซีอ่ะไอ้ที่เล่นเรื่องอะไรเรื่องแรกๆของมันอ่ะ ไอ้ที่มีซีแล้วก็มีอะไรคนนึง ไอ้ที่ไหนเนี่ยแตงโมที่ตายไปแล้ว หรือแตงไอ้แตงโมน่ะโหไอ้เหี้ยกูดูหนังต่อ
อืม ครับนับ น่าสงสัยมากเลย
ตีแบบ
<chuckles>
ตีแบบรู้เรื่องอ่ะ
อืม แต่เขาว่านายนี่ตีโหดแบบ แล้วพี่ต้อมนี่ ด โดน โดนไหมครับ เคยโดนไหม?
โดนก็มีหญ้าก็กัดหญ้าไป
ฮะ จริงเหรอครับ จัดหญ้าคืออะไรครับ?
ถ้า กัดหญ้าก็คือนอนกับพื้นกัดหญ้าไปถ้าถ้าลุกมาเป็นมวยนะ
เออ
ก็คือเขาหาเป็นมวยเขาก็ตีไล่ข้อ
ไล่ข้อเลยเหรอครับ?
คือ ไล่ข้อก็เอาบองมึงลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยปุ๊บข้อมึงเด้งได้ข้อมึงเด้งได้ก็คือไล่เลยปุ๊บ
เออ ๆ อืม โอ้โฮ สมัยนั้นคือถือว่าโหดมากเลยใช่ไหมครับ? โหดไหมครับ เมื่อสมัยนั้น?
โหดจริงเขาตีโหดจริง
อ้าว แล้ว แล้ว อ่า พี่ต้อมเนี่ย แล้วทำไมถึงเป็นเสมียนได้ไงครับ ไอ้ยศพวกเนี้ยมัน มันมายังไงครับ?
ไม่ได้เป็นเสมียน เสมียนเป็นไอโอ๊ต แต่เนี่ยเป็น
อืม
เสมียนกองงาน
ใช่ หมายถึงอะครับว่า ไอ้ยศพวกเนี้ยเขาแต่งตั้งกันยังไงครับ ใครเป็นคนแต่งอะครับ?
เฮียสมชาย พ่อสมชาย
อืมคือ
เขาจะรู้จัก
ผบ. ใช่ไหมครับ หรือยังไง?
หืม นายสมชายแดนสองใครๆก็รู้จักเขาตีโหดจริง
อ๋อ
แต่เขาเรียกผมขึ้นมา
อ๋อ ก็เหมือนมาช่วย ช่วยดูแลนัก นัก นักอ่านักโทษด้วยกัน
อืมอาศัยว่า
นช. ด้วยกันใช่ไหม?
เฮียสมชายคือนายเขาตีโหดจริงเขายุติธรรมจริงเขาอะไรจริงแต่ทีเนี้ยเราก็คือ
อืม
พ่อเราดังด้วย เขาให้มาคุมกัน
โอ้ท่อท่อดังมันเป็นศัพท์สมัยก่อน แล้วมัน มันแปลว่าอะไรครับ ท่อดังอะ?
<coughs> เราเสียงดัง
อ
คุมืงานเขาได้ไง
ม เหมือนเรา ทุกคนเนี่ยเราต้องเกรงใจเรา อย่างงี้ใช่ไหมครับ?
ต้องเกรงใจเราดิ เพราะเรามี เฮียสมชายคนหนุนหลังอยู่
อืม เออ แล้วที่เราดูหลาย ๆ อันที่ว่ามีหล่งมีเหล็กไว้สำหรับ อันเป็นอาวุธที่ไว้สำหรับแทงกันเงี้ย มัน มันมีจริง ๆ ไหมครับ?
มีครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดบ้านชลบุรีอยู่ เรามีเหล็กเราก็คือเก็บไว้ในล็อกเกอร์หรืออะไรในฝังอะไรไว้เราไม่สามารถฝนได้ แต่ถ้าคือเอามาฉากกันคือของจริง
อันอืม อืม แล้วก็ ย ย้อนถามไป พี่ต้อม ลายไทยนี่ติดปีอะไรนะครับ ปี
ถ้าอยู่วัยหนุ่มปทุมมา สี่เจ็ด
ปี สี่เจ็ด นะอืม
ต้นปีสี่เจ็ด ปลายปลายปีสี่หก ปลายปีสี่หก
อืม
ต้นพอมากลางปีสี่เจ็ดก็มีบางขวางเข้ามา
คือเจอมาทุกรูปแบบเลยใช่ไหม วัยหนุ่มเขาว่าโหดมากเลยนะ ที่ผมเคยรู้จักมา
เขาโหดจริงกับวัยหนุ่มปทุมคือเขาอยู่กันเป็นบางอยู่กันเป็นบ้าน
อืม อืม
อืมใครขึ้นก็อยู่ก็คือตีกีกันก็คือ ยกบ้านแทงกันเลย
ยกบ้านแทงกัน คือบ้านนี่ก็คือแบ่งแบ่ง
ไม่ไม่ใช่บ้านแบบว่าที่เรานั่งกินข้าวร่วมกันนะคือยกสายแทงกันเลยบ้านชน
อืม
บ้านเมืองกะเมืองกาญเขาก็อยู่เป็นของเขาชลบุรีก็ชลบุรีก็มารวมมาบ้านตรงบ้านใต้นี่เขาอยู่ในของเขาเลยเป็นโซนเลย
อันนี้คือสมัยก่อนนะมันโหดมากอะนะมันโหดแล้วรอดมาได้ไงครับ
ฮะ
แล้วแล้วพี่ต้อมรอดมาได้
ดวงไม่ถึงคราวตายครับ
<laughs>
อยากให้กาง